สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันศุกร์ที่หนึ่ง กรกฎาคมนะครับ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีนะครับดูภาพรวมของ XAU ภาคกลางคืนนะครับ วันนี้วันศุกร์นะน่าจะมีความผันผวนได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูภาพเมื่อเช้านิดนึงนะครับ ภาพเมื่อเช้าหกนาฬิกาห้านาทีนะผมอัปเดตรูปนี้ไปนะครับ ก็ลักษณะ นะฮะที่อธิบายไปนะ XAU นะครับเช้านี้มีโอกาสหลุด low นะครับหนึ่งแปดศูนย์สองนะครับฝั่งจะ buy ฝั่งจะ buy เพิ่มรอก่อนนะครับฝั่งที่ sell มาต้นทุนเหนือ หนึ่งแปดหนึ่งห้ายังพอถือลงมาได้ นะครับที่ส่งรูปนี้ไปคือ อันนี้เป็น XAU ใน time frame สิบห้านาทีนะครับ เอฟเฟกของเมื่อคืนนะครับ เขาขึ้นมานะครับแล้วก็ปรับลึกมาตอนดึก นะครับแล้วก่อนปิดตลาดก็เด้งไปหน่อยนึง แล้วก็เป็นลักษณะ sideway down นะ นะครับถ้าเราดูเอฟเฟกตรงนี้นะครับมีโอกาสจะเป็นแบบนี้นะ ที่ลงมาเมื่อตอนดึกเนี่ยนับ นับเป็น low หนึ่งนะครับ low หนึ่ง แล้วก็เด้งทำ high สองไว้เมื่อคืนนะตรงนี้เป็น high ศูนย์จุดเริ่มต้นนะครับ เข้าลงมาก่อนนะแล้วก็เด้งไว้มาก ประมาณหนึ่งแปดหนึ่งห้านะครับแล้วก็ sideway down มานะครับภาพเมื่อเช้าเนี่ยน่าจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ทิ้งลงมาแบบนี้นะครับ ภาพตอนบ่ายคือการที่ก็ลงมาหลุด low มานะครับหนึ่งแปด ศูนย์สองซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับถ้าหลุดลงมาเนี่ยสัดส่วนนี้สำคัญนะเวลาเราวัดนะครับเทียบตรงนี้มา สัดส่วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โซนแรกนะ นะครับจะลงมาถึงประมาณหนึ่งเจ็ดเก้าห้า นะครับแล้วก็มีเด้งบ้างนิดหน่อยนะแต่ว่า ถ้ามันเป็นสัดส่วนขยายมันมากกว่าร้อยนะ มากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะอยู่ตรง หนึ่งเจ็ด เก้าศูนย์ หนึ่งเจ็ดแปดห้า นะครับถ้าเป็นสัดส่วน extension นะครับจะลงไปถึงประมาณ แปดสิบสองนะครับแล้วก็ แปดสิบนะเดี๋ยวผมพาไปดูกราฟจริงนะครับแต่เมื่อเช้า concept ประมาณนี้เลยนะฮะทีนี้ ระหว่างวันมันก็ค่อยๆ sideway down ลงมาเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวผมดู คำถามล่าสุดแล้วกันนะ คุณมาริโอบอกถามว่าเมื่อกี้เองนะ หกนาฬิกาสี่สิบนาทีนะรับ buy ได้ไหมนะครับ คือมันจะลงมาก่อนนะครับเมื่อ ย้อนมาดูนะเดี๋ยวน่าจะลงมาทาง แปดสิบบวกนะครับแปดสิบสอง แปดสิบเนี่ยผมว่านะ นะครับดูรูปล่าสุดที่ส่งไปเนี่ย XAU ลงมาทางหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ หนึ่งเจ็ดแปดห้า หนึ่งแปดสองนะครับระวังเด้งแรงแถวแปดศูนย์ แปดสองนะ นะ นะครับของคุณปาบอกว่าติด buy หนึ่งแปดศูนย์หกนะครับคิดว่ามันจะย่อลึกนะคิดว่าย่อลึกอาจจะยังเด้งไม่ถึงนะครับน่าจะลงมาก่อนนะ นะครับ ก็ตามรูปตามนี้นะ อ่า ตรงนี้นะ XAU ยังมองแค่เด้งนะครับ ตรงนี้คือมันเด้งไปนิดนึงตรงเก้าสี่แล้วก็ลงมาใหม่นะครับ แบบนั้นคือการเด้งนะ นะครับ รูปตรงนี้ตรงที่ส่งมานะครับ มันทิ้งลงมา มันเด้งทิ้งลงมาเนาะ สัดส่วนขยายเนี่ย ถ้าตรงนี้คือศูนย์อันนี้หนึ่งใช่ไหม สองขึ้นสาม extension อยู่นี่ หนึ่งเจ็ด นะ ประมาณหนึ่งเจ็ดแปดสองนะโดยประมาณนะ นะครับ วิธีการวิธีวัดเราวัดมาแบบนี้นะครับ เพื่อความกระชับนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายเฉพาะชุดที่ใกล้ที่สุดนะ แต่ว่าก็ก่อนหน้านี้เราเราดูภาพ XAU ก่อนนะ XAU ในภาพใหญ่เนี่ย time frame daily เนี่ย มันเป็นลงมาแบบนี้ใช่ไหมครับ ลง แล้วมันเด้ง แล้วมันลงนะครับ แล้วก็เด้ง ไอ้ชุดเนี้ยมันหลุด low นะครับ มันมีโอกาสลงต่อเหมือนกันนะ เพราะว่าการที่หลุด low มาเนี่ย มันเป็นเข้าเคสว่า อ่าเขาเรียกว่านะ ชุดพักมันจบแล้ว มันน่าจะลงต่อได้ แต่ว่าก็เผื่อใจไว้นิดนึงว่ามันอาจจะเด้งกลับไปบ้างนะครับ ซึ่งมันจะเด้งไม่เด้งนะมันต้องอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ตรงนี้นะครับ ถ้าตรงนี้ถึงเหนือสำคัญแล้วก็จะเด้งให้บ้างนะครับ พอเด้งให้เนี่ย เราก็จะดูว่าตอนนี้เราติดอยู่ตรงไหนนะ มันเป็นไปได้ขนาดไหนว่ามันจะถึงต้นทุนที่เราติดอยู่นะครับ หรือว่าถ้าใคร sell มาแล้ว เราควรจะ ที พี ตรงไหนนะครับ ดูจะตรงนี้นะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวลองไปดูใน time frame สักสี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงเนี่ย เราจะเห็นว่า swing high swing low ชุดนี้ high low นะครับ อันนี้ high แล้วก็ทำ low ใหม่ใช่ไหมอ่าถ้าถ้าอย่างง่ายสุดเลยนะครับ เราเทียบแบบนี้ลงก่อน ในใน เอ็ม ที ตัวนี้เป็น เอ็ม ที ไฟว์ นะนะผมชอบใช้ตัว Fibo Retest วัดเอานะแบบนี้นะ แล้วก็จะยกเทียบเป็นหนึ่งเท่าลงมานะครับ ถ้าตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะ ลงมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ชุดที่ลงมาเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นี่ มันมีโอกาสลงมาถึง หนึ่งเจ็ดแปดสามแปดสอง ตอนนี้นะครับ โดยเอฟเฟกจากชุดที่เขาย่อลงมาก่อนตรงนี้นะครับ และที่เด้งไป แล้วก็จะลงมาใหม่เนี่ยหลุด low เนี่ยมันมีโอกาสจะลงมาถึง หนึ่งเจ็ดแปดสาม เหมือนกัน อันนี้ในภาพใหญ่ แต่ในภาพรอง ภาพรองคือภาพของชุดนี้เลยฮะ ชุดนี้ ชุดนี้ ถ้าชุดตรงนี้เราจะไปวัดในชุดที่ใกล้สุด แนะนำว่าเรา mark high ไว้ก่อนนะ แล้วก็เปลี่ยนไปดูสักหนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงเราเห็นว่ามันมี detail ตรงนี้เมื่อคืนนะ ถ้าดูไม่ชัดดูสามสิบนาที แล้วก็จะเห็นประมาณนี้นะครับ ที่ผมวัดเข้าให้พวกเราดูตั้งแต่เช้า แล้วก็ที่ส่งให้ตอนบ่ายนะ ภาพใหญ่มันเป็นการที่เขาลงแบบนี้ เราเทียบตรงนี้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วางที่ high ที่เขาเด้งเมื่อคืนนะครับ คือจริงๆมันยังไม่ถึง มันยังไม่ มันยังขาดอยู่นิดนึงนะผมว่านะ อันนี้เป็น ชุดที่ลงมานะครับ เป็น low ที่หนึ่งนะครับ เป็น high ที่เด้ง นะครับ แล้วก็ทำ low ถัดมานะครับ low หนึ่ง เด้ง high สองนะทำ low สามเนี่ยนะฮะถ้าเขาลงใหม่ที มันมีโอกาส ให้สังเกตตรงนี้นะ ถ้า ถ้าลงมาอีกนะครับ ถ้าชุดนี้เด้งน้อยๆที่กำลังเด้งนะ เด้งน้อยๆเนี่ย เขาจะหลุดลงมาทดสอบแนวนี้ที นะครับแปดสองเนี่ยแปดสองแปดศูนย์เนี่ย ที่บอกให้ระวังแถวนี้เพราะว่าถ้ามันคือหนึ่งสองนี่สามนี่ มันจะเด้งกลับสี่เนี่ยแรงพอเด้งกลับแรงเนี่ย แต่ถ้ายังเด้งกลับไปนะครับ ไม่ผ่าน high ที่เขาลงมาเนี่ย หนึ่งแปดนะครับ หนึ่งแปดศูนย์ห้า มันก็จะกลายเป็นเด้งเพื่อจะลงต่อนะ อ่า มันจะลงต่ออีกชุดหนึ่งเดี๋ยวเขียนใหม่อีกที นะครับอ่าจุดเริ่มต้นนะครับ ลงหนึ่งเด้งสองนะ อันนี้มีโอกาสเป็นขึ้นสามขยายนะ extension นะครับ ถ้า extension เสร็จเขาเด้งกลับอีกที เวลาเราเด้งเราจะวัด เราจะวัดจาก high สองมา แล้วก็ ใช้ low สุดท้าย สมมุติฐานว่าถ้า low สุดท้ายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเจ็ดแปดสองเนี่ย มันมีโอกาสจะเด้งมาทางนี้นะครับ มีโอกาสจะเด้งขึ้นมานะครับ ประมาณ ถ้า Fibo ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะอยู่ประมาณสักหนึ่งเจ็ดนะครับเก้าแปดนะ ถ้า ถ้า หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์จะอยู่ประมาณหนึ่งแปดศูนย์สอง นะครับ ซึ่งมันก็จะยังไม่ผ่าน high ตรงนี้ที่เขาลงมานะ มันจะยังไม่ผ่าน low ที่เขาลงตรงนี้นะ นะครับ มีโอกาสจะไม่ผ่าน ฉะนั้น ผมตอบคำถามของคุณ ของคุณปานะ คุณปาบอกว่าคุณปาติดอยู่เท่าไหร่ครับ หนึ่งแปดศูนย์หก มันไม่น่าจะถึงนะ นะครับ ตอบคำถามก็เมื่อกี้บอกว่าไม่น่าจะถึง แต่ถ้าใครติด buy อยู่ในโซน ตั้งแต่ไปทางตรงนี้นะครับ ประมาณ แปดสิบห้า ไป เก้าสิบแปด หรือว่า หนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยสาม เนี่ย ถ้าเขาขึ้นไปควรปิดนะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะขึ้นไปแตะแล้วก็ลงมาใหม่ได้ แต่โดยส่วนใหญ่ถ้าเขาจะเอาขึ้นนะครับ แล้วไม่ตั้งใจเอาขึ้นจริงๆนะ ก็ไม่ จะไม่ผ่านหัวนี้นะ จะไม่ผ่านหัวที่เขาลงมาเนี่ย นะครับ สรุปว่าไอเดียของ XAU นะครับ ภาพก็จะเป็นการ sideway down ลงมาก่อนนะ แล้วก็ให้ระวังแนวกลับตัวเด้งจากโซนนี้แหละนะครับ แปดสี่แปดสอง เนี่ย ถ้าเขาเด้งกลับมานะครับ แนวที่มีโอกาสเด้งถึงนะ ใกล้ๆ พันแปด พันแปดร้อยสอง เนี่ย แต่ว่า พันแปดร้อย พันแปดร้อยหก นี้ไม่น่าจะถึง แล้วก็อาจจะต้องกลับหน้า sell ทีนะครับ แล้วก็มา ที พี ข้างล่าง ต่ำกว่า low เดิมอีกทีนะครับ ไอเดียของ XAU พักค่ำประมาณนี้นะ นะครับ เราดู dollar index ประกอบหน่อยครับ Dollar Index Dollar Index มันทิศทางมันเด้งอยู่นะ นะครับ ก่อนหน้านี้เขาขึ้นมาแล้วก็ขายมานะครับ Dollar Index เนี่ยเราดูตอนนี้เหมือนจะติดแนวสำคัญนะ แต่ถ้าเขาขึ้นมาอีก ทองคำจะลงอีกหน่อยหนึ่งแต่ว่าถ้าต่างออกไปก็คือดอลลาร์มันทิ้งกลับมาค่ำนี้นะ XAU มันจะกลับตัวนะ ให้ระวังใคร sell เพลินระวังระวังด้วยครับ เพราะว่าเวลาถึงแนวสำคัญ ถ้า Dollar Index หรือ Y นะครับ ไปถึงแนวสำคัญเสร็จเขาติดเขาทิ้งเลย ในขณะที่ XAU มันลงมาดีๆใช่ไหมครับ พอถึงปลายเทรนเนี่ยนะครับ N อ่าตอนนี้เป็น XAU นะ XAU มันลงลงลงมา พอถึงแนวสำคัญเนี่ยเขาจะไล่กลับเนี่ย ระวังในชุดที่เด้งกลับตรงนี้เหมือนกันนะครับ ถ้าใครติดดอยอยู่ก็ควรจะได้ปรับพอร์ตตอนที่เขาเด้งก่อน ตอนนี้นะ ตอนที่เขาเด้งอ่ะควรจะได้ปรับพอร์ตนะ แล้วก็ถ้าเขาจะกลับตัวจริงๆอ่ะมันจะย่อมาอีกทีหนึ่งแล้วไม่หลุด low แหละเราค่อยรับ buy น่าจะ work กว่านะนะครับ ไอเดียของ XAU พักค่ำนะ สวัสดีครับ